วันนี้พามาทานที่คอสโมอีกวันหนึ่งนะคะ มาทานส้มตำร้านเดิม แล้วเดี๋ยวจะมารีวิวร้านอื่นๆนะคะ ที่อยู่ในคอสโมให้ดูนะคะ วันนั้นยังรีวิวไม่ครบนะคะ ในนี้จะมีประมาณสองร้อยร้านค้า อันนี้จะเป็นร้านไดฟุกุ โอ้ใหญ่โต นี่มาใหม่เลยอะ ลูกละสิบห้าบาทเองค่ะ ใช้เราชนะใช้คนละครึ่งได้ อันนี้จะเป็นช็อกโกแลตสิบบาท นี่นะคะ ช็อกโกแลตไปแต่งหน้าเค้กได้ และร้านนี้จะเป็นร้านข้าวแกงที่อร่อยที่สุดในตรงนี้นะ เราเพิ่งกินไปอาทิตย์ที่แล้ว ร้านข้าวแกงในนี้จะมีหลายร้านนะคะ เดี๋ยวพาไปซื้อหมูทอดอีกร้านหนึ่งหมอนทองขีดละเจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบเก้า โลละเจ็ดร้อยเก้าสิบ อืม ก็ไม่แพงนะ ขีดละเจ็ดสิบเก้าเองอะ โลละเจ็ดร้อยเก้าสิบ ไม่แพง ไม่แพง เดี๋ยวจะไปไปซื้อหมูทอดนะคะ ร้านนี้อร่อย เลยค่ะ จะมีร้านอาหารเยอะแยะเลย แล้วทุกร้านนะคะ ที่อยู่ในฟู้ดคอร์ท ตรงด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นร้านที่รับเราชนะ ได้กินหมูทอดมาแล้วอันนี้ ได้กลิ่นลอยมาแล้ว นี่ค่ะ หมูทอดแดดเดียวกับเนื้อทอดแดดเดียวร้านนี้เนื้อทอดหมูทอดปลาสลิดหมูทอดเปลี่ยนไป มันเคยเป็นชิ้นใหญ่ๆ แล้วก็เอามาหั่น วันนี้ทำไม เดี๋ยวนะ เปลี่ยนไป กลายเป็นหมูเส้นๆ ถ้าเปลี่ยนแล้วก็ไม่กินอันนี้ก็ร้านข้าวแกง ร้านข้าวแกงในนี้เยอะนะคะ แล้วก็ขายดีทุกร้านเลยโอ้เสียดายหมูทอดทำไมเปลี่ยนแปลงอะไร จริงๆของเก่าทำดีอยู่แล้วอะเพิ่มมาเปลี่ยนเลยรู้สึกว่าไม่ไม่น่าทานเลย อันนี้ไก่กอแระ อันนี้เป็นร้านเนี่ยค่ะ แบแบเนี่ย จะเป็นร้านนมสดของ ตาหมีนะคะ แล้วเขาก็มาเปิดเป็นร้านนมปั่น หมีภูเขาไฟปั่น เดี๋ยววันนี้ได้ทุเรียนกลับบ้านแน่ ถูกมาก ขีดละเจ็ดสิบเก้า ก็โลหนึ่งก็แค่เจ็ดร้อยเก้าสิบ ตะกี้สั่งส้มตำไว้แล้วนะ เดี๋ยวเราวนไปดูก่อน ถ้ายังไม่เสร็จเดี๋ยวจะพาไปตรงอื่นนะคะ โรตีสายไหมจากอยุธยา บางหมัด
เขาใช้ของดีใหม่
อืม โอ้ คิวยาวอยู่เลย คิวยาวอยู่ ไปพาไปตรงอื่นก่อน คิวยาวอยู่นะคะ มาแล้วมันอดกินไม่ได้ <laughs> ตรงนี้จะเป็นชานมไข่มุกค่ะ ซาลาเปาตี๋เล็ก อ่า ซาลาเปาตี๋เล็กก็อร่อย อันนี้กุ้งเผานะคะ มีทุกอย่างเลยอะที่อยากกินอะในเนี้ย เคบับ เคบับพิซซ่า อันนี้เป็นร้านกะหรี่ปั๊บนะคะ ร้านนี้ คนเข้าแถวเหมือนกันนะ แชมป์ประเทศไทยก็จะมีเฟรนช์ฟรายด้วยกะหรี่ปั๊บด้วย อีกมุมหนึ่งตรงนี้จะใช้เป็นซื้อบัตรนะคะ แล้วก็มาซื้ออาหารนะคะ จะเป็นส่วนของอันนี้ตรงนี้จะใช้ของ คนละครึ่งไม่ได้ แต่ร้านทุกร้านนะ ขอบอกเลยว่าอร่อย มีสุกี้ มอวลิก เอ่อ ร้านนี้เป็นสุกี้หมูมีโคตร เออ ร้านโคตรคั่วนี่อร่อยค่ะ ร้านนี้อร่อย เอา เอาพวก เป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วปกติจะเป็นเส้นใหญ่ใช่ไหมคะ แต่ร้านนี้จะเอาพวกมักกะโรนีสปาเกตตี้มาคั่ว แล้วก็ร้านยำ ครัวดุสิตนี่คนเข้าแถวนะ แล้วก็ไข่ทอดยางตูมนี่จะเป็นของดารานะ ช่องสาม ค่ะ ว่าแล้ว แล้วก็มีแอนตี้แอนด้านนอกนั่นก็จะเป็น ตลาดนัดนะคะ อันนี้มันหวาน พลัส ที่นั่งสบายนะคะ อันนี้จะเป็นร้านที่ต้องใช้คูปอง มีผู้หลักผู้ใหญ่ อายุเยอะๆมานั่งเล่นกันเยอะนะคะ บางคนก็อยู่ใน บางคนก็จะอยู่ในเอ่อเมืองทอง อยู่ในคอนโด อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยค่ะ แล้วก็มานั่งเล่นนั่งทาน เดี๋ยวพาไปดูร้านหยกสดค่ะ หยกสดนี่ก็เป็นขนมที่ใช้ใบเตยสดทำ มีอะไรบ้างเนาะ รับอะไรเดี๋ยว เป็นอะไรดี ดูนะ อินทนิลเปียกปูน เดี๋ยวเรามีอินทนิล มีขนมเปียกปูน ร้านนี้ก็จะเป็นมุมเบเกอรี่นะคะ มีซูชิวังหลัง มีบุมีร้าน ขนมฟู ขนมฟูอันนี้คืออะไร อ๋อ คัพเค้ก
นี่ค่ะทุกคนนี้รวมได้นะคะสามกล่องร้อยถ้าหนูซื้อชิฟฟ่อนเนี่ยสวัสดีค่ะชิ้นละสิบบาท
อันนี้เค้ก เอ่อ ซูชิวังหลัง ชิ้นเบ้อเร่อเลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราเดินรอบที่สองละ เดี๋ยวเรากลับไปตรง กลับไปตรงร้านส้มตำเราต่อ เยอะเห็นไหมคะ คนนั่งทานเยอะมาก ร้านมีโชค คิวยาวมากนะคะ อร่อยมากด้วย คอหมูย่าง อืม อร่อยมาก ทำ ปูปลาร้า ใส่กุ้งสดค่ะ จานเบ้อเริ่มเลยเจ็ดสิบบาท ไข่ร้านนี้อร่อยมากค่ะ ไม้ละสิบบาท สะอาดมาก อืม ขอกินก่อน แล้วเดี๋ยวไปถ่ายตรงอื่นนะคะ